พ่อกลับมาแล้วเหรอครับ
ทำอะไรอยู่ครับลูก
เล่นของเล่นอยู่ครับ
เออเหรอสนุกไหม
สนุกครับ
งั้นเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพ่อลงมาเล่นด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ไปเล่นก่อนไป
พี่ครับพี่ครับมาเล่นกันครับ
ได้เลยเจ้าหนู เอาไงดี
จัดการเลย
ได้เลยเจ้าหนู
ลูกพ่อ ถอยไปเลยปืนบ้า ลูกพ่อ ลูกอย่าเป็นอะไรนะ พ่อไม่น่ามีปืนเลย พ่อน่าเก็บปืนให้มิดชิดกว่านี้ พ่อขอโทษ
พ่อครับเราแค่นอนเล่นเฉยๆ
เอาไงดี
จัดการเลย
ได้เลยเจ้าหนู
ฮะ ลูกไม่เป็นอะไรจริงๆนะลูกทีหลังอย่าเอาปืนออกมาเล่นอีกนะลูกมันอันตราย วันนี้เลย มาเลย เข้าไปเลยอยู่ในนี้แหละเข้าไป เกือบไปแล้วไหมล่ะเรา ไม่น่าประมาทเลยจริงๆ
ครั้งนี้คุณอาจยังโชคดี แต่ครั้งหน้าคุณอาจไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้ ปืน ไม่มี ไม่ใช้ ไม่พกพา ไม่สูญเสีย